เรื่องผีมอเตอร์ไซค์ไร้คนขับ ในคืนที่มืดมิดไร้แสงดาวนาดาหญิงสาววัย 20 ปีกำลังขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านพร้อมกับเพื่อนสนิทสองคน พวกเธอเพิ่งกลับจากเที่ยวผับย่านใจกลางเมือง บรรยากาศรอบข้างเงียบสงัดมีเพียงแสงไฟจากเสาไฟถนนที่ส่องสว่างเป็นระยะระยะ ทันใดนั้นนาดาก็เหลือบไปเห็นรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง ขี่ผ่านหน้าพวกเธอไปด้วยความเร็วสูง สิ่งที่ทำให้เธอขนลุกขนพองคือบนรถคันนั้นไม่มีคนขับ รถมอเตอร์ไซค์คันนั้นดูเก่าโทรม เสียงเครื่องดังสนั่นแสงไฟหน้ารถส่องสว่างจ้าราวกับต้องการจะพุ่งเข้าชนพวกเธอ ด้วยความตกใจนาดาเบรกมอเตอร์ไซค์สุดแรงเกิด เพื่อนของเธอก็ตกใจร้องกรีดเสียงดัง พวกเธอจอดรถมอเตอร์ไซค์ข้างทางมองตามรถคันนั้นไปด้วยความหวาดกลัว รถมอเตอร์ไซค์คันนั้นค่อยๆหายไปในความมืด นาดาและเพื่อนๆนั่งนิ่งอยู่สักพักเพื่อนของเธอเริ่มพูดขึ้นว่า เมื่อกี้เธอเห็นอะไรไหม นาดาบยักหน้า เห็นสิมอเตอร์ไซค์คันนั้นไม่มีคนขับเลย บ้าจริง เธอไม่คิดว่ามันจะเป็นผีเหรอ เพื่อนอีกคนพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ไม่รู้สิ แต่ฉันกลัวมาก นาดากล่าว พวกเธอตัดสินใจขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านด้วยความเร็ว พยายามไม่หันไปมองข้างหลังอีกเลย หลังจากเหตุการณ์นั้นนาดาก็ไม่กล้าขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านคนเดียวอีกเลย เธอเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟังหลายคนไม่เชื่อแต่บางคนก็บอกว่าอาจจะเป็นเรื่องจริง เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าโลกยังมีอะไรอีกมากมายที่เรายังไม่รู้ บางสิ่งอาจจะดูเหลือเชื่อแต่ก็อาจจะเป็นความจริง ดังนั้นจงอย่าประมาทและควรมีสติอยู่เสมอ โดยเฉพาะเวลาที่เราต้องเดินทางคนเดียวหรืออยู่ในที่เปลี่ยว เพราะเราอาจจะเจอกับอะไรที่เราคาดไม่ถึงก็ได้